สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในหอประชุมใหญ่นะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับ Timpani เกี่ยวกับ pedal นะครับเดี๋ยวมาลองมาดูใกล้ๆใบนี้เป็นทิมของวงไทยูท ใบนี้นะ ได้มารู้สึกว่าจะประมาณ30 กว่าปีแล้วทีเนี้ยปัญหามันคือ pedal เดี๋ยวดูนะผมเหยียบขึ้นปกติแต่พอเหยียบลง เห็นไหมเห็นตรงข้างล่างป่ะ เนี่ยมันลงมาช้าถ้าผมว่าผมต้องการเป็นตัว G เนี่ยผมจะไม่รู้เลยว่ามันลงมาถึงยังเนี่ยมันช้า วิธีแก้หาหนังยาง เงี้ยปกติเลย3 เส้น มาผูกกันอย่างนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ ก็เอามาคล้องไว้ แล้วก็ล็อก อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ถึง3 เส้นอาจจะ2 เส้นก็ได้แต่ขอลองดูก่อน แล้วก็ผูกกัน โอเคเราจะได้ผูกกันเรียบร้อยแล้วครับก็ผูกให้แน่นเลย เดี๋ยวลองเหยียบดู แบบนี้ เรียบร้อย โอเค หวังว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สองหมดแล้วสวัสดีครับ